ยังไงบ้าง
ชื่นใจมากค่ะสำหรับ feedback คอนเสิร์ตที่ผ่านมาหวานเชื่อว่าไม่ใช่แค่ตัวหวานนะคะ แต่ว่า สามสิบแปด ศิลปินที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนี้นะคะ มันเหมือนได้กลับมา reunion แล้วก็ทุกเพลงที่ทุกคนร้องได้อะมันคือแบบเป็นกำลังใจมากเลยอะค่ะ รู้สึก happy ทุกวันนี้เอารูปมานั่งดูอยู่เลยนะคะ
อืมอย่างหลายคนเซอร์ไพรส์ที่แก้วมาเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าซาซ่าวงแตกไม่ครบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ครบค่ะ จ้างปุ๊บครบปั๊บเลย
เออ
ค่ะ คือตั้งใจอยู่แล้วว่ายังไงงานนี้ต้องมีแก้วนะคะ แล้วก็แก้วก็กลับมาหนึ่งเดือนกว่านะคะ กลับมาซ้อมกลับมาอยู่ด้วยกัน มันเป็นบรรยากาศเหมือนเดิมอะค่ะ
เออ
วงแบบอาจจะไม่ทำงานด้วยกันเพราะปกติถ้าเป็นงานจ้างเดี๋ยวนี้ก็จ้างพิมพ์หวานคู่ได้
อ่า
ใช่แต่ถ้าเป็นงานใหญ่ต้องมีแก้วแน่นอน
ระบบงานจ้างข้ามประเทศมันทำกันยังไงบ้างเหมือนสื่อสารยังไงบ้างว่าถ้าซาซ่าจะต้องรวมวงกันเราจะต้องดิวแก้วไว้ล่วงหน้ายังไงบ้าง
ง่ายมากก็ไลน์ไปบอกมันว่ากลับมาด้วยนะ ไม่กลับไม่ได้อะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ชวนหรือว่าบังคับ
บังคับค่ะบังคับคือยังไงก็ต้องให้เขามา
เออ
เพราะว่างานแบบเนี้ยหวานเชื่อว่าเวลาแก้วเขากลับไปอ่ะเวลาเขาเจออะไรเงี้ยเขาพลังเขากลับมาเต็มที่อะค่ะเขาก็กลับไปแบบเหมือนเขามาได้เจออะไรอย่างเงี้ยเขา
อืมอืม
happy มากค่ะ
หวานอยากให้คนจำภาพซาซ่าเป็นไงเพราะหลายคนบอกว่าถ้าต่างคนต่างไปทำงานไม่มารวมกันก็จะเป็นตำนานแต่ณวันนี้ซาซ่าอยากให้จำแบบไหน
อยากให้จำว่าเราเป็นวงที่ปุ๊กปิ๊กน่ารัก แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน แล้วก็
เป็น
พิมพ์หวานยังรับงานคู่อยู่นะคะ ถึงช่วงนี้แก้วกลับแล้ว
เอาย้ำตลอดเหรอ
ย้ำตลอดขายใน
เออ
ไอ จี ก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ่า แล้วอย่างถ้าจะมาเป็นแก้วด้วยมันจะต้องเป็นงานแบบไหน
ก็จริงๆจ้างได้ค่ะ ก็ถ้ารวมได้สักสิบงานเงี้ยหวานไลน์ไปบอกมันกลับบ้านด่วนมีเรื่องแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะโอเค
เออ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 
พี่หวานค่ะพอจาก
เออ
feedback คอนเสิร์ตมีโอกาสไหมคะที่เราแบบว่าอยากจะมาทำแบบเป็นซิงเกิลร่วมกันแบบเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆอยากมีนะคะ อยากมีมาตลอดแต่ว่าด้วยความที่ว่าทำงานข้ามประเทศจะไม่สะดวกคือเคยลองแล้ว
อ่า
อืม
แล้วก็มันไม่สะดวกอะไรเงี้ยค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังนี้มันเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็คือเคยกลับมาแล้วก็แบบว่ามาคุยกับโปรดิวเซอร์ลอง
แล้วก็บินกลับไป
ทำงานดูแต่ว่าด้วยแก้วเขามีงานที่นู่นค่ะใช่ก็เลยอาจจะต้องบินกลับไปงานมันโปรเจกต์มันก็เลยไม่ค่อยต่อเนื่องก็เลยร้องเพลงเก่ากันไปก่อน
อ่า อ๋อก็อ๋อก็คือซาซ่าก็อยากมีการทำเพลงแนวใหม่
ใช่อยากมีค่ะอยากมีแล้วก็คิดกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
คิดถึงการทำเพลงนะคะ
คิดถึงมากค่ะทุกครั้งที่ขึ้นมายืนบนคอนเสิร์ตมันเหมือนแบบคือคนดูอ่ะสนุกแต่ไม่รู้หรอกว่าศิลปินทุกคนมันบนเวทีมันมันปลื้มปิ่มมันตื้นตันนะคะใช่หวั่นว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
เออ อืมอย่างเพลงใหม่ที่จะทำเราอยากให้มันเป็นแนวไหนเพราะว่าด้วยความที่ทุกวันแนวเพลงมันเปลี่ยนไป
ค่ะก็ให้ให้แบบไปลง TikTok
อ๋อ
คนแบบ
อ๋อต้องมีท่าเต้นเหรอ
เออ
ใช่มันต้องเป็นเพลงที่เป็นเพลงที่ทั้งคนรุ่นเราแล้วก็น้องๆรุ่นใหม่อะไรเงี้ยค่ะได้ร้องตามได้ได้เสพได้ค่ะ
แสดงว่าซาซ่าสามคนจะกลับไปเป็นซาซ่าเมื่อสิบปีที่แล้วยังได้อยู่
หน้าได้แต่ว่าไม่รู้ว่าการเต้นยังไหวหรือเปล่า
เออเออเออ
<laughs> ก็ก็จะพยายามฟิตค่ะถ้าถ้าได้กลับมา
แสดงว่ามีคนมาถามไถ่เยอะมากว่าเมื่อไหร่จะได้มี
มีค่ะมีมีค่ะ
อะไร reunion กัน
reunion ถามตลอดแต่ว่าเราก็ยังไม่มีอะไรที่มันคืบหน้าอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าปีหน้าแก้วกลับมาจะมีอะไรสนุกสนุกหรือเปล่า
อืมแล้วคุณแก้วเขาเหนื่อยไหมเขาบินบินไปมามามา
เขาชอบเขาชอบเพราะเขาได้กลับมาเยี่ยมคุณย่ามาเยี่ยม ยมคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปีหนึ่งทุกจริงทุกปีเขากลับมาอยู่แล้ว ก็จะพยายามอ่ารับงานให้มันอยู่ใน
เออ รับงานในช่วงที่เขากลับมา
ใช่ค่ะใช่
เพราะหลายคนมองว่าถ้าคุณแก้วกลับมาบ่อยๆอย่างเงี้ยค่าตัวอาจจะไม่พอค่าตั๋ว
ก็ประมาณนั้นค่ะ ใจรักเท่านั้นเลยอะงานเนี้ยใช่ค่าตัวไม่พอค่าตั๋ว
เออเออเอออ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็คือแต่เขาจะกลับมาแต่ละทีก็คืองานต้องมี
ต้องมีค่ะต้องมีต้องมี
ต้องมีรองรับสักสิบ
มี
รองรับ
งาน
รองรับเพื่อ
ต้องมีรองรับไว้ไว้ให้เขาบ้างเพราะจริงๆอะหวานว่าด้วยด้วยการที่กลับมาเป็นซาซ่ายังไงเขาก็อยากกลับมาอยู่แล้วอะค่ะ
ให้พอค่าตั๋ว
แต่ว่าถ้า
อืม
cover ค่าตั๋วได้ก็จะดีมาก
อืมแสดงว่ายืนยันว่าซาซ่าก็คือยังเป็นซาซ่าสามคน
<laughs> เมื่อกี้ก็ยังเพิ่งคุยกันอยู่เลยค่ะก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ว่า เออเอาฝากแฟนๆจะได้ดูเพลงใหม่เมื่อไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เพลงใหม่นะคะ ถ้าอยากให้มีนะ ก็ <laughs> ก็อยากจะมีอยู่นะคะ ไงก็ฟังเพลงเก่าแล้วก็อย่าลืมนะคะ ว่าคิดถึงพวกเราบ้าง คิดถึงก็ฟังเพลงแบบที่ทุกคนยังร้องได้กันไปก่อน
เออ เออ โอเคครับขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่เรายังไม่ท้องใช่ไหม
ยังค่ะ
เราจะมีลูกไหมหรือว่า
ไม่
เอ้าทำไมอ่ะ
ค่ะยังค่ะ ดูข่าวเมื่อวานแล้วกลัว
เอาเหรอ
อ๋อ เลี้ยงการเลี้ยงเด็กสมัยนี้ยากมาก
อ๋อ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ